ประเดิมคาราวานแห่งการแบ่งปันไออุ่นในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว สิบสอง ปีบนเส้นทางแห่งการแบ่งปันไออุ่น ณ โรงเรียนบ้านหนองห้างหนองกวาง จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรก เพื่อส่งผ้าห่มให้ผู้ประสบภัยหนาวนับเป็นความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหารและพนักงานของบริษัท
และคุณถนอมศรีสินคำค่ะผู้แทนนายก
Thaibeverage จำกัดมหาชน
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวแจกเสร็จต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะอย่างแรกเลยนะคะเจ้าของ
นอกจากนี้ยังมีทีวนิชนันทธาดา และฝ้ายณัฐนิชาฟั่นแก้ว ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับน้องๆที่ขาดโอกาส ในกิจกรรมให้น้องจากใจไทยเบฟอีกด้วย
ใจบุญนะคะเชิญที่หลังโต๊ะผ้าห่มเลยค่ะนะคะได้ให้เกียรตินะคะมาสละเวลาอันมีค่ามารับผ้าห่มด้วยตัวเอง
โดยคาราวานแห่งการแบ่งปันจะเดินทางไปมอบไออุ่นในอีก
เอานะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวเรามาทำนะคะและผู้การชัชวาลพลแสนนะคะเดี๋ยวผู้แทนนายกเหล่าตะกวนนะคะผู้แจกนะคะ
สิบสี่จังหวัดตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะน้ำใจของคนไทยจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมา ตามคำมั่นที่ว่าคนไทยให้กันได้และจะแบ่งปันต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
เออรบกวนช่างภาพช่างกล้องนะคะหลบแถวชาวบ้านออกเลย